ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพวกท่านทุกคนนะครับสมาชิกพรรคทุกคนที่ได้ให้ความไว้วางใจในการเลือกผมเป็นหัวหน้าพรรคพรรคของเรานั้นได้กำเนิดมาถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นแต่ก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่างดียิ่ง ผมพร้อมที่จะทำงานให้กับพรรคจะนำพาพวกท่านไปด้วยความมั่นคงเชื่อมั่นและก็มีความสามัคคีกันตลอดไป ขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นจงมีความสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะสร้างพรรคของเราให้เกิดความเข้มแข็งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้ได้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันลงพื้นที่ได้ช่วยกันทำนุบำรุงพรรคของเรานั้นให้มีความเข้มแข็งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้จงได้นะครับให้เขาสามารถที่มีที่อยู่ที่กินที่อาศัยได้อยู่ดีกินดีขึ้นวันนี้ก็ถือเป็นวันที่เราเริ่มต้นกันในการที่จะสร้างพรรคให้เกิดความเข้มแข็งที่มีองค์กรที่ชัดเจนในการที่จะทำงานให้กับพวกท่านผมจะนำพาพรรคให้เกิดความเข้มแข็งไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตลอดไปขอบคุณครับ